นานัท
มาโปรด ดึกแล้วทำไมยังไม่นอนอีก
คุณแม่จะกลับมาบ้านเมื่อไหร่เหรอครับ
น้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้คุณหมอดูแลคุณแม่อยู่ มาโปรดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มา เดี๋ยวน้าพาไปส่งเข้านอนนะ
ครับ
ถ้าคุณนัท อยากลองทำหน้าที่แม่ของมาโปรด ผมว่ามันก็ยังไม่สายนะครับ
มาโปรด นะ แม่ขอโทษนะ
ข้อนี้ทำไงครับนานัท
ไหนนะดูสิ โอ้โห นี่การบ้านเด็กอนุบาลเหรอเนี่ย ยากจัง <laughs> มา เดี๋ยวนะจะสอนให้นะ อันนี้เขาให้หาคำที่ใช้ลักษณะนามเป็นคำว่าคู่ รองเท้าเราเรียกว่าเป็นอะไร
คู่ครับ
เก่งมาก
บัคกะบูอินเตอร์